ครับใ,ให้เป็นเจาา้าภาพในเรื่องของสถานที่และต้องขอบคุณทุกสอกรของอำเภอจังหวัดระยองนะครับพี่พาที่ิโนโคทั้ยนยาเกินสองนะครับท่านอกรดารสอกรและที่จะอดกาวไม่ได้ท่ทานอุภาพนะครับาศิิ์ที่เป็นแม่งานในการประสานงานในการ ที่มาจากสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาและพื้นที่ศึกษาผู้เรียลขา ี่คะหนูจะเข้าเมืองไปหาแินทำนะจ๊ะหนูอยากแม่เงินมาใส่แม่แม่จะช้นยจ๊ะ

นักศึกที่มาร่วมงานขอให้อย like ู่ประจำศูนของตนเองก่อนนะอย่าเพิ่งแย่ยกันเลยร่บฝีมือของสูงสุดอาชีพของพวกเราเป็นอค่านไคะดูจากสีหน้าองมีความพรพอมจมากอันนี้จะเป็นรุ่ก